ฮักเอื้อยทอลา อย่าไปซ่าไทบ้านเพิ่นเว้า ถึงว่านั้นเอื้อยจะเฒ่า ถึงเฒ่าก็ยังเราจะอาย <laughs> ไปมิแค่ ไปมิแค่ ไปจะมาน่ะ มิแค่ du må ikke plukke tomater, okay?
Hvem har taget alle de der ting, jeg har lavet totalt? Det lavede jeg hele morgenen. Hvem var
det? Hvorhen?
Hvem, det var væk.
Tomater?
Ja, de
Vi har spiser, jeg har taget med ind i min taske.
Det er dig, der har spist dem, ikke?
Ja.
Ja.
นี่ tomater. Michael, du må ikke den her klip, okay? Jeg skal lave pile.
Den skal du altså, den skal,
โอ้ย บักเขือเทศพี่น้อง บักเขือเทศนี่หวานฉ่ำเลย ปะ เอาหน่วยสุกมันตก พี่แค่มันไฟละเนอะ เอง มันไฟละเนอะ Du må ikke den her.
Jeg tager bare den her.
Du må ikke plukke for meget.
Nej. Skal jeg tage nogle af dem her?
Ja, kun ned på gulvet. อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง มื้อใด มื้อใดก็พาเบิ่งแต่สวนพี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักชี ผักชี ผักชี ผักชีนั่นแหมพี่น้อง เบิ่งมันงามบ่ งาม ใกล้สิได้กิน ใกล้สิได้ขายอีกแล้วอะ
Skal de ikke ud på en stænger?
Åh, du må ikke plukke for meget, siger jeg.
Ja.
Vi skal lave file først, den her.
Ja, ja, okay. Så gør vi det, men
Nej, det ligger masser
Men det skal ikke være til Æge og alle de andre.
Nej, nej, Æge kommer ikke.
Nej.
Æge har masser. ย่านได้เอาไปคนอื่น นี่บักแตงกวาก็จะวาย ตายค้างแล้ว พุ้นข้าวโพดก็ขึ้นไชโยโห่ร้องแล้วพี่น้อง เออ เอาเบิ่งนะบักเขือเทศพี่น้อง
Er det ikke dejligt at komme hjem tidligere?
Ja.
Hva?
นี่ขนาดว่าอยู่เมืองนอกเมืองหนาวนะพี่น้อง อีกเดือน เดือนนี้มันเดือนกันยาเนาะ กันยาเดือนหน้าก็เดือนตุลา ตุลาก็ใบไม้เริ่มจะร่วง เริ่มจะนั้นละ อัน เบิ่งบักพริกข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยก็งัด ข่อยก็น้ำมาใส่ ข่อยว่ามันหลาย มันหลายหลาย ข่อยว่าข่อยจะเอาไปตั้งขายหน้าบ้านดู ลองใส่กระถางดูต้นหนึ่ง เออ มันก็บ่เหี่ยวเด้อพี่น้อง มันอยู่ดีดีดี งามงาม เห็นบ่ มีแค่ดูสิ แต่มาฟลอต จะกินอะไรอีกแล้ว
Prøv lige en. Halv, så min. Så mig. Kom.
อ่ะ
Er den god?
ลองใส่กระถางเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้จะมางัดใส่กระถางอีก หลาย เอาไปขายให้คนก็ซื้อป่ะ เอา บักฟักทองข่อยเริ่มเหี่ยวแล้ว จริงๆ เราต้องเก็บนั่นน่ะ วันเสาร์เนี่ยเราต้องไปขายฟักทอง ขายนั่นแหละ พวกพริกผักชี พวกนะพี่น้อง อัปเดต อัปเดตสวนใหม่ อันนี้ต้นผักเกลเริ่มแตกสะพรั่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปุ๋ยมัน พรวนดินมัน ลองบักถั่ว บักถั่วเราก็จะเก็บเอาเม็ดมันไว้ปลูกปีหน้า ลองบักถั่วพี่น้อง เก็บบักถั่วไว้เรื่อยๆ พอถึงวันเสาร์เราค่อยเอาไปขาย เนาะ พุ้นน่ะ กลับมาทางนี้ ฟืน อ๋อ บักเขือเทศผู้ใดว่านั่นพี่น้อง เขาก็เปลือกออกลูกออกหยังดีแท้ ขนาดว่าฝังถิ่มๆ ถิ่มๆ เด้เนี่ย ก่อนที่จะบินกลับไทยวันนั้นมาฝังไว้ตรงนี้ มันก็งาม งามอีหลีพี่น้อง งามจริงๆ เลยนะ งาม ได้กินตลอด หน้าร้อนเด้พี่น้อง พอหน้าร้อนได้กินตลอดเลย คนมันปลูกได้แต่หน้าร้อนเนาะ บ้านเรา ถ้าอยู่เมืองไทยนะ ปลูกของกินได้ตลอดปีเลย สบายเลยพี่น้อง นี่คือเราก็เปลี่ยนฟืน เอาฟืนมาไว้ทางนี้
Så har vi fået Så?
ฮะ เด็กน้อยข้างบ้าน เพราะว่านี่มันเป็นเวลา 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งของประเทศเดนมาร์กพุ้นนะพี่น้อง ฟืน นั่นไม่เคย พุ้นนะดอกไม้ อัปเดตสวน
Så når vi kører til Thailand næste gang,
เออ
har vi så sammen, kører vi sammen, ikke?
เยอะๆ เครือซ้ำ หรือเครือซ้ำสักแค่นี้เครือ
Ja. Okay.
อุ้ย คือหลายนาทีแล้ว เอามา จบคลิปด้วยสองหนุ่มสองมุมก่อน
Skal jeg lige her. Hej alle sammen, hej.
Hej.
Det er dejligt at se jer.